สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ รถที่ทุกคนชมอยู่นะคะเป็น All New Honda HRV eHEV รุ่น EL ค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจำหน่ายที่รวมค่าสีแล้วจะอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งมาลงจากโรงงานเลยมะนาวก็เลยขออนุญาตนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่มะนาวได้ลงไปเนาะก็จะเป็นสรุปถึงความคุ้มค่าของรุ่น EL เนาะว่าก็คือเขามีความคุ้มค่าอะไรบ้างที่ตอบโจทย์กับการใช้งานของเรานะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแบบละเอียดกันเลยนะคะว่าสเปคที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาให้จากโรงงานเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะคะ ก็สำหรับ All New Honda HRV นะคะมีให้เลือกทั้งหมด3รุ่นนะคะ มีรุ่นเริ่มต้นค่ะรุ่น E 979,000 บาทค่ะรุ่นที่มะนาวถ่ายอยู่นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น EL อยู่ที่ 179,000 บาทค่ะแล้วก็รุ่น RS นะคะรุ่นท็อปสุดเลยอยู่ที่ 1,179,000 บาทค่ะซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยจะต่างกัน อยู่ที่ 100,000 บาทนะคะแต่ละรุ่นต่างกัน 100,000 บาท เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตพูดในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเลยนะคะแน่นอนว่ามะนาวว่าทุกคนน่าจะกำลังศึกษาอยู่เนาะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังสนใจ Honda HRV แน่นอนในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ16 วาล์วนะคะ i vtec ขนาดของเครื่องยนต์ค่ะ 1.5 ลิตรค่ะถ้าสำหรับเครื่องยนต์นะคะให้กำลังแรงม้านะคะสูงสุดอยู่ที่105แรงม้าค่ะแล้วก็ถ้าทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่131แรงม้าเลยค่ะ แรงบิดนะคะอยู่ที่253นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ประสานงานด้วยเกียร์อัตโนมัติ eCVT รองรับ E20 นะคะสำหรับ Honda HRV แรงบิดเราสูงในรอบที่ต่ำนั่นหมายความว่า แรงแล้วก็ประหยัดเพราะว่าเขาประหยัดถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะรองรับ E20 เนาะ ถัดมานะคะเรามาพูดถึงในเรื่องของสีที่มีจำหน่ายสำหรับรุ่น EL กัน รุ่น EL นะคะจะมีทั้งหมด4สีนะคะก็จะมี สีขาวมุกนะคะ สีขาวพรีเมียมสไลด์เนาะสีเทาเมทิเออร์ลอยค่ะแล้วก็สีดำซึ่งสีขาวมุกนะคะแล้วก็ขาวพรีเมียมเนี่ยจะบวกค่าสีเพิ่ม 10,000 บาทค่ะสีดำมุกนะคะจะบวกค่าสีเพิ่ม 6,000 บาทค่ะแล้วก็สีที่ไม่บวกค่าสีเลยก็คือจะเป็นสีเทาเมทิเออร์ลอยนะคะ เราพูดในเรื่องของราคาไปแล้วเนาะเครื่องยนต์ไปแล้วสีไปแล้วถัดมาค่ะเรามาดูอุปกรณ์มาตรฐานค่ะภายนอกของรุ่น EL นะคะอย่างที่เห็นอยู่ก็คือไฟที่กระพริบนี่ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะก็พอดีมะนาวเปิดเช็คระบบไฟไปในตัวพร้อมเลยแล้วก็ไฟหน้านะคะของรุ่น EL จะเป็น Full LED นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็น LED เช่นเดียวกัน ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันก็เป็น LED เช่นเดียวกันน่าค่ะทำไมถึงเป็นที่มาของคำว่า Full LED ทุกอย่าง Full LED หมดเลย รวมไปถึงนะคะ ไฟท้ายเนาะ ไฟท้ายแบบใหม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลย ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็ที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์ สัญลักษณ์ Honda เรานะคะ ตรงกรอบเนี่ย ก็จะมีขอบ แล้วแต่บางคนจะมองนะ มะนาวมองว่าเป็นกรอบสีน้ำเงินนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดของเรานั่นเอง ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรา มาดูที่กระจก สำหรับกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับสีรถยนต์เช่นเดียวกัน กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราล็อกรถนะคะ กระจกจะพับเก็บให้อัตโนมัติด้วย แล้วก็ถัดมานะคะ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ เรามาดูล้อกันค่ะ ล้อรถยนต์นะคะ จะเป็นขอบ 17 นิ้วเนาะ ก็ เป็นสีดำนะคะ ล้ออัลลอยสีดำ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนก้านๆเนี่ยค่ะ ก็จะมี 6 ก้านด้วยกันขนาด 17 นิ้วค่ะ เมื่อกี้ฝากระโปรงท้ายรถที่มะนาวพามาชมก็คือไฟท้ายเขาเป็นแบบ LED ไม่พอเนาะ ประตูท้ายยังเป็นไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขามีระบบที่แบบว่าถ้าเราเดินออกห่างจาก ประตูท้ายเนี่ยค่ะ ฝากระโปรงท้ายเนี่ย ก็คือ ฝากระโปรงท้ายเขาจะเก็บให้อัตโนมัติเลย เมื่อเราเดินออกห่างจากตัวรถยนต์นะคะ ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาให้ในรุ่น EL ค่ะ ก็คือ Honda Sensing ก็คือ Honda Sensing ค่ะ เขามี มาให้ทุกรุ่นทุกเกรดเลย มีทั้งหมดด้วยกัน 6 ระบบเลยนะคะ ก็มีระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ CMBS เนาะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถค่ะ L-Class เนาะ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ RDM with LDW ค่ะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ AHB ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้า ที่ความเร็วต่ำค่ะ ACC with LSF และระบบสุดท้ายค่ะ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ LCDN ระบบนี้มีมาให้เหมือนกันกับที่มีอยู่ใน Civic เลยค่ะ นอกจาก Honda Sensing นะคะ เราก็ยังมีระบบที่เป็นระบบ ความปลอดภัยมาตรฐานอื่นๆให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบควบคุมการทรงตัวนะคะ ขณะเข้าโค้ง VSA รวมไปถึง Honda Lane Watch นะคะ ที่มีมาให้ในรุ่น EL ระบบเบรก ABS EBD ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA แล้วก็ระบบใหม่ค่ะที่มีอยู่ใน Honda HRV ค่ะ ก็คือระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC ค่ะ แล้วก็ถุงลมนะคะมีให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งเลย ถือว่าคุ้มค่านะคะ น่าจะตอบโจทย์หลายๆท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาชมอยู่ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันนะคะ ของ Honda HRV รุ่น EL ค่ะ แน่นอนอย่างที่เราเห็นนะคะ ภายในตกแต่งด้วยสีดำค่ะ สำหรับเบาะนะคะ เบาะหนังหุ้มหนังแท้สลับกับหนังสังเคราะห์นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของเครื่องเสียง สำหรับเครื่องเสียงนะคะ เป็นแบบ Advanced Touch ค่ะ ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สำหรับมาตรวัดค่ะ จะเป็นแบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่มะนาวแบบอยากให้ทุกคนดู แล้วก็ ลูกค้าในหลายท่านนะคะ ก็โอเคชื่นชมนะคะสำหรับแอร์ตอนหลังค่ะในรุ่น EL มีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะสำหรับรุ่น EL แล้วก็ถัดมา สำหรับกระจกคู่หน้านะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้อัตโนมัติเลย นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ มีกุญแจ Honda Smart Key มีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์มาให้นะคะ Lane Watch นะคะ สามารถกดเปิดระบบได้ที่ปุ่มนี้ได้ที่บริเวณการสวิตช์ไฟหน้านะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย มีพนักเท้าแขนด้านหน้ามาให้ มีโหมดการขับขี่มาให้ถึง 3 โหมดด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยนะคะ HDC ที่มะนาวได้อธิบายไปในเบื้องต้นแล้ว มีเบรกมือไฟฟ้า มีเบรกโฮค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่น EL นะคะ สามารถติดตั้ง Wireless Charger เพิ่มเติมได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเนาะ พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย ไปชม ห้องโดยสารด้านท้ายกัน ซึ่งแน่นอนนะคะ Honda HRV รุ่น EL เนี่ย ก็สามารถ ปรับพับเบาะได้เนาะ บริเวณเบาะหลังนะคะ เบาะนั่งโดยสารตอนหลังก็คือสามารถพับเบาะได้นะคะ ก็สามารถเก็บสัมภาระได้กว้างก็เหมือน HRV รุ่นก่อนเลย แล้วก็สำหรับตรงนี้ค่ะ จะเป็นบริเวณที่ระบายความร้อนเนาะของแบตเตอรี่นะคะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ รุ่น EL สีขาวมุกรุ่น EL สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็สนใจที่อยากออกรถ All New Honda HRV นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาทางเพจมะนาวได้เลยนะคะ search ชื่อมะนาว เซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ หรือว่าจะ add มาที่ LINE ID ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ